ก็เปิดตัวไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ Processor Ryzen เจ็ดพัน Series ที่ใช้พื้นฐานของ Zen ใน Generation ที่ สี่ เนี่ยฮะมันก็มีการเพิ่มฟีเจอร์เพิ่มอะไรเข้ามาหลาย ๆ อย่างนะครับ มีการสร้างมาตรฐานใหม่ของ CPU นะครับ และหนึ่งในเรื่องที่เขาสร้างมาตรฐานมาเลยเนี่ยก็คือความร้อนนะครับ มันร้อนมาก ๆ ประมาณว่าแบบ เก้าสิบ องศาเนี่ยเป็นเรื่องปกติของ CPU Ryzen เจ็ดพัน ตัวบน ๆ ไปซะแล้วนะเนี่ย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยคือ CPU เนี่ยบางทีเรามองกันแบบ หกสิบ เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ ก็ถือว่าร้อนแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับเขาดันไปที่ เก้าสิบ กว่าองศานะครับ หลายๆคนที่เห็นก็อาจจะตกใจนะครับว่าบ้าหรือเปล่า CPU เก้าสิบ กว่าองศานี่มันสมัยนกย่างหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันเป็นอะไรที่ดูแล้วร้อนกว่าปกติมากนะครับ แต่ว่า ดูจากทรงแล้วนะครับ AMD เขาก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิ เก้าสิบ กว่าองศาเนี่ยเป็น operating temperature หรือว่าเป็นอุณหภูมิปกติที่ CPU นั้นออกแบบมาให้ทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณเห็น เก้าสิบ กว่า คุณก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรกับมันมากมายแต่อย่างใดนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่ได้มาแก้ตัวอะไรนะ เพราะว่า เก้าสิบ กว่ามันร้อนมันก็คือร้อนอยู่ดี ซึ่งตรงนี้นะครับพอเห็นอุณหภูมิแบบนี้แล้วนะครับนัก overclock นัก modify อะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็ต้องหาวิธีนะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยไอ้ที่ร้อนอย่างเงี้ยมันร้อนเพราะอะไร มันร้อนเพราะว่าโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมภายในปล่อยความร้อนออกมาเยอะหรือเปล่า หรือว่ามันร้อนเพราะว่าตัว CPU อะไรต่างๆเนี่ยมันออกแบบมาไม่ดีนะครับ ซึ่งคนที่ดังที่สุดในวงการนี้นะฮะก็คือพยายามลดความร้อน CPU ก็คงจะเป็นผู้ใช้ชื่อว่า der แปด auer นะครับหรือว่า Roman นะครับคนนี้ ชื่อเขาอ่านว่าอะไร The แปด อะไรสักอย่างเนี่ยครับคนนี้ทุกคนคงรู้จักแหละถ้าคุณเคยได้ยินคำว่าผ่ากระดองนะครับเพราะว่านายคนนี้เขาเป็นคนขาย accessory ผ่ากระดอง CPU ทั้งหลายนะครับทั้งของ Intel ใน gen ก่อนหน้าเขาก็ช่วยลดความร้อนมาแล้ว และครั้งนี้เขาก็เอาไอ้ CPU Ryzen เจ็ดพัน Series เนี่ยครับมาวิจัยนะว่าจะสามารถทำยังไงผ่าแบบไหนเพิ่มตรงไหนลดตรงไหน เพื่อจะช่วยลดอุณหภูมิของมันได้บ้างนะครับ หลายๆคนที่ไม่เข้าใจนะครับคำว่าผ่ากระดองคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ กระดองในที่นี้ก็คือกระดอง CPU นะครับมีงองงูนะไม่ใช่กระดออเฉยๆนะครับต้องมีงองงูด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษตรงนี้ฮะเขาเรียกมาว่า IHS หรือว่า Integrated Heat Spreader นะครับ ก็คือไอเวลาคุณหยิบ CPU มา สิ่งที่คุณเห็นก็คือกระดองนะครับ ไอโลหะสีเงินเงินที่อยู่ข้างบนนั้นนะครับเขาเรียกว่ากระดองหรือว่า IHS นะครับ หน้าที่ของมันคืออะไรนะครับ หน้าที่ของมันเลยก็คือกระจายความร้อนนะครับ heat spreader นะฮะ กระจายความร้อนจากตัว die ตัวคอยด้านล่างเนี่ยให้มันขึ้นมาตรงบริเวณเอ่อไอกระดองอ่ะแล้วก็กระจายต่อไป อย่าง Heat Sink หรือว่า Cooling อะไรก็แล้วแต่นะครับ และนอกจากเรื่องนำความร้อนออกไประบายแล้วเนี่ยกระดองยังมีอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับของคำว่ากระดองนะครับ คุณคิดว่ากระดองของหอยทากเปลือกหอยทากคุณคิดว่าเต่าเนี่ยกระดองมันมีหน้าที่ทำอะไรล่ะครับ อันนี้ก็หน้าที่เดียวกันนะครับ ก็คือปกป้องอวัยวะภายในของตัว ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ถ้าคุณผ่ากระดองมาเนี่ยคุณจะเห็น die ภายในเห็น ไอ ซี เห็นอะไรต่างๆ เต็มไปหมดนะครับ ซึ่งไอ้พวกนั้นเนี่ยถ้ามันเห็นกันโจ้งๆ มันก็คงเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมเผลอหยิบพลาดไปโดนจังหวะอุ้ย ไอ ซี หลุดไปโดน die เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้ฮะเป็นเรื่องใหญ่เขาถึงต้องเอากระดองมาแปะไงครับ แต่ว่าถ้าคนที่เขาบ้าจริงๆเนี่ยเขาจะถอดกระดองได้ไหมก็ถอดได้นะครับ เพราะว่ากระดองจริงแล้วเนี่ยมันก็มีข้อเสียนะครับ เพราะว่าหลายๆตัวที่ผ่านมาที่เปิดตัวมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพอผ่ากระดองออกมาแล้ว มันเย็นลงไปเยอะนะครับ กรณีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสำหรับของ เอ เอ็ม ดี ที่คาดว่าตัวกระดองนี่แหละที่จะเป็นประเด็นในเรื่องของความร้อน ทีนี้นายโรมันก็เลยเอา AMD Ryzen เก้า เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับมาผ่ากระดองถอดกระดองออกไปนะครับแล้วก็ทำสิ่งที่เรียกว่า direct die cooling นะครับอย่างที่คุณเห็นในภาพนี้นะฮะก็คือเอาไอ้ตัว die ตัว ซี พี ยู เนี่ยตรงๆเลยนะไปสัมผัสกับตัว cooling หรือพูดง่ายๆว่าข้ามไอ้ตัวกระดองออกไป หนึ่ง ขั้นตอนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะเขาบอกว่ามันสามารถลดอุณหภูมิได้พอสมควรนะครับ ในการทดสอบของเขาเนี่ยครับเขาใช้ benchmark ที่เป็น Cinebench นะครับ ซึ่ง Cinebench นี่หลายคนก็คงรู้จักกันอยู่แล้ว เวลาเราทำการทดสอบ ซี พี ยู อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็เอามาทดสอบใน Cinebench ซึ่งเป็นโปรแกรมการ render ของตระกูล Cinema โฟร์ ดี นะครับ หน้าที่ของตัวนี้นะครับก็คือทำให้ ซี พี ยู เนี่ยดันประสิทธิภาพไปสูงที่สุด หรือเรียกง่ายๆว่า full load ครบทุก core ในแบบ multi core นะครับ และพอ full load เนี่ยก็จะเรียกความร้อนออกมาได้มากเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่เห็นในกราฟตรงนี้นะครับก็คือเนี่ยคุณดูเส้นสีฟ้านะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขเดิมๆนะครับ full load แล้ว shoot ขึ้นไปถึงประมาณ เก้าสิบ กว่าองศาเซลเซียสนะครับ แต่ว่าพอทำการ cooling แบบ direct die หรือว่าเอา sink สัมผัสกับ die ข้ามกระดองตรงๆไปแล้วเนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่ามันลดลงมาในช่วง full load เหลือประมาณ เจ็ดสิบ นิดๆเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าลดไปเกือบๆ ยี่สิบ องศาเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเลขที่เยอะไหม ยี่สิบ องศาเนี่ยครับ ซี พี ยู หลาย ๆ ตัวนะครับที่เราเอามาทำ direct die cooling ก็คือวิธีการทำแบบนี้ มันก็ลดได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ แต่พอตัวนี้มันขึ้นไปเกือบเกือบยี่สิบ ก็แสดงให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วปัญหามันอยู่ที่กระดอง ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี นี่แหละ แล้วทำไม เอ เอ็ม ดี ถึงออกแบบกระดอง ซี พี ยู ให้มันมีปัญหาให้มันอมความร้อนถ่ายเทความร้อนได้ช้าแบบนี้นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับก็คือไอ Integrated Heat Spreader หรือว่า ไอ เอช เอส กระดองของ เอ เอ็ม ไฟว์ ทั้งหลายเนี่ยครับมันมีความหนากว่ารุ่นที่แล้ว แล้วก็หนากว่า CPU ส่วนใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ เหตุผลที่ เอ เอ็ม ดี ทำให้มันหนาแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการให้มันสามารถใช้กับ sink เดิมของ เอ เอ็ม โฟร์ หรือว่า เอ เอ็ม สี่ ได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละฮะที่หลายคนเขาอวย เอ เอ็ม ดี กันว่าโอ้โห เปิดตัวมาทีเดียวใช้ sink เดียวแพลตฟอร์มเดียวกันทั้งเมนบอร์ดอะไรต่างๆ ได้ยาวเลยนะครับ และเพื่อที่จะให้คำอวยนั้นๆอ่ะมันอยู่ต่อไปนะครับ เอ เอ็ม ดี ก็เลยต้องไปหาวิธีอะไรต่างๆ ยังไงก็ได้ให้มันยังคงสามารถใช้ Heatsink ของแพลตฟอร์มเดิมได้อยู่ ซึ่งตัว CPU มันก็อาจจะมีความบางกว่าปกติเล็กน้อยการออกแบบโครงสร้างภายในมันอาจจะไม่เหมือนกัน เขาก็เลยต้องไปชดเชยด้วยการเอากระดองที่หนากว่ามาใส่แทนจะได้มีระยะในการยึด Heatsink เท่ากับตัวเดิมนั่นเองนะครับ และตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ามันเป็นปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ และหลังจากที่เขาทำการเปิดกระดองไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพมันดีขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้ คนทั่วไปอย่างเราๆนะครับ เราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกคนทั่วไปจริงๆนะครับ บอกเลยว่าทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าการที่คุณจะเอา CPU มาผ่ากระดองออกไปใช้งานแบบเพียวๆอะไรทั้งหลายเนี่ยครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันไม่ใช่คุณจะเอาคัตเตอร์มาปาดมันออกไปเหมือนแบบการเปิดฝานู่นฝานี่โดยปกตินะครับ เพราะว่าหลายๆส่วนเนี่ยมันก็มีการเชื่อมติดมีการบัดกรีอยู่ภายในในบางจังหวะเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาประกันนะครับ ถ้ามีประกันอะไรอย่างเงี้ยประกันอาจจะหมดได้ ยิ่งถ้าคุณไปทำพลาดตอน process ในการผ่ากระดองแล้วเนี่ย ประกันไม่รับเคลมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปก็ทำใจไว้เลยนะครับ ว่าคุณจะได้ใช้ Ryzen เก้า ในอุณหภูมิ เก้าสิบ กว่าองศานะครับ และนี่เมืองนอกเขาทดสอบนะ เมืองไทยถ้าคุณมาใช้ในห้องที่มันไม่แอร์แล้ววางอยู่ใต้โต๊ะ อยู่ในเคสปิดๆอีกเนี่ยครับ ผมว่าอาจจะมีร้อนกว่านี้ ต่อให้มันไม่ร้อนกว่านี้ มันก็อาจจะไม่สามารถดัน boost clock ดัน clock speed ของเขาขึ้นไปได้สักเท่าไหร่ เพราะอุณหภูมิมันตันนั่นเองนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเป็นสายโมจริงๆเนี่ย ผมก็แนะนำนะครับว่าอย่าไปลองผ่าเองอีกเช่นกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า CPU แต่ละตัวเนี่ย ต่อให้คุณเคยผ่าของฝั่ง Intel มาแล้ว ขอให้คุณเคยผ่าตัวอื่นมาก่อนเนี่ยฮะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้ตัวนี้มันจะเหมือนกับตัวอื่นนะครับ เพราะว่า เอ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มใหม่ เป็นซ็อกเก็ตใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีคนทำด้านนี้นะครับ คุณจะทำก็ได้แต่คุณก็ต้องยอมรับว่ามันเสี่ยงสูงนะครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมอยากจะโมอยากให้มันเย็นเนี่ยผมรอนิดนึงนะครับ เพราะว่านายโรมันคนนี้ฮะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกใช่ไหมว่าเขาขาย accessory ในการผ่ากระดองอยู่แล้วนะครับทำให้การผ่ากระดองต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าง่ายนะ แต่บอกว่าง่ายขึ้นกว่าการ ดี ไอ วาย ด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นในเมื่อผ่าแล้วประสิทธิภาพมันดีขึ้นมากมายดีขึ้นชัดเจนขนาดนี้ ผมคิดว่านายโรมันก็คงไม่พลาดหรอกครับ ตอนนี้แหละเขาน่าจะเตรียมตัวผลิตชุดเอ่อ delidding ชุดผ่ากระดอง วางขายกับคนทั่วๆไปอยู่แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีแล้วกันว่าอุณหภูมิมันลดได้จริงสักเท่าไหร่